กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันวันนี้มาพบกับผมเดิมนะครับผมวันนี้ในคลิปคุยหลังเกมนะครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับผมก็ มาดูเสร็จเรื่องจริงของฝั่งแมนยูกันนะครับ เนาะก็อาจจะไปเปื่อยๆนิดนึงนะวันนี้นะครับเนาะประตูเป็นเดวิด เดเคอานะแบ็กซ้ายเป็นมาเลเซียเป็นขวาเป็นดาโลนะกองหลังเป็นมาร์ติเนสคู่กับวารานนะกองกลางเป็นแม็กซินีเอริกเซนบรูโน่นะปีกซ้ายเป็นซานโชปีกขวาเป็นแอนโทนีหน้าเป้าเป็นมาคัสแรชฟอร์ด นะครับผมก็เป็น the best 11 เนาะนะครับ ก็นัดนี้นะครับผมขอไม่เจาะลึกแบบทุกประตูเนาะนะครับใช่เนาะแต่ว่าก็ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมี นำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 8นะครับผมเนาะก็จังหวะนี้โฟเดนยิงเข้าไปนะครับผมอาจจะไม่เจาะลึกว่าแบบอะไรเกิดขึ้นนะไปดูเองนะครับลืมด้วยจริงนะครับไม่ได้จำด้วยนะครับคือแบบ <laughs> ประตูมันเกิดขึ้นเยอะนะครับ เนาะนะครับผมแล้วก็มาโดน 2-0 นาทีที่34นะครับจังหวะนี้ ฮาแลนด์นะเป็นฮาแลนด์นะตรงนี้น่าจะเตะมุมเนาะแล้วก็มาเลเซียเคลียร์แต่ว่าเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีฮาแลนด์อีกนะครับนาทีที่37นะครับผมไหลเลยนะจังหวะนี้โอ้จังหวะนี้เดบอยจ่ายสวยมากนะครับจ่ายไปแล้วก็ฮาแลนด์ก็เข้าชาร์จนะครับคือแบบสุดยอดอะนะครับ เนาะแล้วก็ฮาแลนด์มาแฮตทริกนะครับเฮ้ยใช่ปะอ๋อไม่ใช่ยังนะครับเนาะแล้วก็เป็นโฟเดนมายิงลูก2นะครับของตัวเองเนาะก็ นาทีที่44นะครับผมนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกเนี่ย 4-0 นะครับครึ่งหลังนะครับแมนยูไม่ได้ประตูนาทีที่56นะครับแอนโทนีจังหวะนี้ปั่นสวยมากนะครับ เนาะก็เป็นไล่มาเป็น 1-4 นะครับแล้วก็มาโดนดับความฝันนะครับฮาแลนด์เนาะยิงนะครับแฮตทริกนะครับผมก็เป็น นาทีที่64เนี่ยนะครับผมแมนซิตี้นำห่างอีกครั้งเป็น 5-1 นะครับแล้วก็ 6-1 นะครับโฟเดนนะครับใช่นาทีที่73เนาะก็แสดงว่าแฮตทริกกัน2คนเลยนะครับฮาแลนด์แล้วก็โฟเดนนะครับจัดกันไปคนละแฮตทริกนะครับผมเนาะแล้วก็แมนยูก็ไม่ได้อีก2ประตูเนาะนะครับปลอบใจนะครับก็นาทีที่84เนาะจังหวะนี้ เฟสยิงติดเซฟแล้วก็มาติยาวซ้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ นาทีที่90+1จังหวะนี้มาติยาวเรียกจุดโทษได้แล้วก็ยิงเองเข้าไป นะครับก็จบเกม 6-3 นะครับเนาะก็ พูดถึงรูปเกมในวันนี้นะครับแมนยูสู้ไม่ได้แหละเอาจริงๆนะครับผมเนาะเปอร์เซ็นต์การครองบอลอาจจะไม่ห่างมากนะ54-46 นะครับใช่แต่ว่าโอกาสยิงเนี่ยแมนซี22 ครั้งแมนยู12 ครั้งนะครับใช่ก็ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าแมนยูสู้ไม่ได้นะรูปเกมอะไรก็สู้ไม่ได้เนาะแบบสถิติอาจจะดูแบบว่าแบบแมนยูมีสู้ได้บ้างแต่ว่า เอาจริงรูปเกมสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็ คือครึ่งแรกเนี่ยแมนยูเล่นกลัวๆนะครับใช่แมนยูเล่นแบบกลัวเลยคือแบบว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบทำไมแบบคือแมนยูก็เหมือนพยายามจะเล่นเหมือนนัดเจอลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะแต่ไม่รู้วันนี้มันมีความกลัวคุณผู้ชมนะครับมีความแบบกลัวแบบมีความว่าเอ้ยแมนซีเขาโหดมากเลยแบบนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นเหมือนนัดเจอลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเป๊ะๆนะครับเหมือนแบบว่ามีความแบบไปตั้งโซนอะไรแบบนี้นะครับคือ สิ่งที่แตกต่างอะเวลาแมนยูเล่นเกมรับอะคือเวลานัดเจอลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเนี่ยมันจะมี ในกรอบเขตโทษอะจะก็โซนใช่ป่ะเป็นปกติแล้วแต่มันก็จะมีตัวที่วิ่งไล่ตัวที่แบบนะครับวิ่งประกบตัว mark ตัวอะไรแบบนี้แต่ว่าวันนี้มันโซนอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม คือโซนอย่างเดียวแล้วแบบว่า tempo ช้ามากนะครับวันนี้เนาะนะครับขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับผมคือ tempo ก็ช้านะครับแล้วก็แบบว่ายืนโซนกันแบบแล้วประกบกันไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมวันเนี้ยเนาะทำให้แบบ โดนแมนซิตี้ไปโอ้โหเละเลยในครึ่งแรกนะครับผมใช่เนาะคือครึ่งแรกนี่เละมากนะครับพอมาครึ่งหลังอะดีขึ้นนะครับผมว่าดีขึ้นเลยนะครับเนาะคือครึ่งหลังคือเอาครึ่งหลังอะแมนยูก็ชนะแมนซิตี้ 3-2 นะแค่ครึ่งหลังอะนะครับแต่ว่ามันเพราะแมนซิตี้เขาผ่อนด้วยแหละแต่แบบมันเล่นดีกว่าครึ่งแรกอะนะครับครึ่งหลังอะเล่นดีแล้วก็สภาพจิตใจก็ดีขึ้นนะครับ ใช่เนาะก็ เห็นถึงความใจสู้อยู่นะครับใช่ถึงครึ่งแรกจะกลัวแต่ว่าก็คือเครื่องร้อนช้าไปอะแมนยูถ้าเล่นแบบนี้แต่แรกนะมันก็อาจจะแพ้แหละแต่ว่าอาจจะไม่เละขนาดนี้เนาะนะครับ ใช่เนาะคือ สิ่งที่แบบเจ็บใจวันนี้คือแบบแมนยูดันไปกลัวในครึ่งแรกนะครับใช่เนาะคือแบบว่าแพ้ไม่เป็นไรอยู่แล้วแพ้แมนซีไม่ได้เสียหายแต่สิ่งที่น่าเกลียดคือแบบไปกลัวกันนะครับในครึ่งแรกเนาะนะครับแต่ก็ถือว่าวันนี้ผมไม่ได้ ยังไงอะไม่ได้เครียดไม่ได้แบบว่านะครับขนาดนั้นเพราะว่า คือแพ้แมนซีแล้วก็แพ้ 6-3 เนี่ยส่วนต่างมันก็3ลูกมันก็ อาจจะโดนถล่มแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเนาะดีกว่าแบบแพ้ 6-1 อะไรแบบนั้นนะมันโดนถล่มเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เห็นถึงความใจสู้อย่างที่บอกไปนะครับ ใช่เนาะแบบมาได้ประตูเนี่ยช่วงท้ายอีก2ลูกมันก็แบบว่าอย่างน้อยไม่ยอมแพ้อ่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นแมนยูฤดูกาลก่อนแบบเวลาเจอลิเวอร์พูลหรือซิตี้คือยอมแพ้นะครับใช่โดนลูก2ลูกก็ยอมแพ้แล้วนะครับ เนาะแต่นี้ถือว่าได้เห็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาคือความไม่ยอมแพ้เนาะแล้วก็ เรื่องของรูปเกมเนี่ยนะครับเนาะ ครึ่งแรกอาจจะไม่ดีเนาะแต่พอครึ่งหลังอะมันดีขึ้นแล้วโดยรวมทั้งเกมอะมันดีกว่าฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเวลาเจอลิเวอร์พูลหรือซิตี้เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับเนาะพอมาฤดูกาลเนี้ยอย่างน้อยครึ่งหลังมันก็พอสู้ได้บ้างนะครับแล้วก็ นะครับคือยังไงก็ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลเนี้ยนะครับ เนาะทำให้แบบผมก็อาจจะชิลๆนิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็ เป็นเรื่องของการสร้างทีมนะครับใช่ที่แบบว่าทีมเราก็ยังสร้างอยู่เนาะแล้วก็อย่างน้อยเราเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นมันก็ดีนะครับใช่เนาะแล้วก็ แมนซิตี้เนี่ยนะครับวันนี้เราเห็นอีกอย่างหนึ่งคือความเขาเรียกว่าความห่างของระดับนะครับเขาเรียกอะไรอ่ะคุณภาพคุณภาพที่ยังห่างชั้นอยู่นะครับใช่ของแมนยูกับซิตี้เนาะก็ยังเทียบไม่ได้นะครับใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่ามันดีขึ้นอ่ะทีมเรากำลังสร้างอยู่นะครับทีมกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนครับเนาะฉะนั้นก็ผมอยากให้แฟนแมนยูอย่าไป อะไรอย่าไปเครียดมากในนัดนี้นะครับควรลืมไปแล้วก็ไปเอานัดต่อไปนะแพ้ซิตี้ 6-3 มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับใช่แต่มันก็แย่แหละแต่ว่า ถ้าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสถานการณ์แมนยูตอนเนี้ยนะครับใช่แต่ผมก็ย้ำอีกทีนึงว่าแมนยูไม่ได้ลุ้นแชมป์นะฤดูกาลเนี้ยนะครับถึงจะไอช่วงชนะ4นัดรวดอ่ะมันก็ยังไม่ได้แบบถึงขั้นไปลุ้นได้อ่ะนะครับใช่เนาะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าฤดูกาลนี้แมนยูจะไม่มีสิทธิ์ได้นะแต่ว่าแบบนะครับอย่าไปลุ้นอ่ะ <laughs> นะครับใช่อย่าแบบว่าอย่าไปหวังนะครับ เนาะถ้าได้ขึ้นมามันก็แบบเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์เนาะแต่ว่านะครับแต่ยังไงเป้าหมายของเราก็ top 4ไว้ก่อนเนาะแล้วก็อาจจะแชมป์แบบว่าอะไรสักรายการนึงนะครับใช่ เนาะก็ประมาณนี้นะครับ เนาะมาให้คะแนนนักเตะกันดีกว่าเนาะDKR วันนี้ให้4นะครับใช่ก็แต่ละลูกมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะนะครับแต่ละลูกมันค่อนข้างจ่อนะครับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ด้วยความที่เสียเยอะก็ต้องให้คะแนนน้อยนะครับเนาะ4ลูกเอ้ยไม่ใช่ ให้คะแนน4นะครับ เนาะมาเลเซียเนี่ยโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่พักครึ่งมาเลเซียวันนี้ไม่ดีนะคุณผู้ชมใช่เนาะไม่รู้ผมรู้สึกว่ามาเลเซียมีความตื่นสนามนะครับเนาะไม่เข้าใจเหมือนกันทางที่แบบว่า นัดเจอลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลอะไรก็เล่นได้ดีนะแต่ว่าพอนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบตื่นสนามยังไงไม่รู้นะครับใช่เนาะแล้วก็อัลโฟเดนก็ไม่ค่อยอยู่นะมาเลเซียวันนี้ให้4เหมือนกันนะครับมาเลเซียให้4เนาะดาโลวันนี้ให้5นะครับมันก็ไม่ได้แบบมีจังหวะผิดพลาดอะไรแล้วก็เอากิริตค่อนข้างอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็มีจังหวะที่เอาไม่อยู่ก็คือสู้กับกิริตค่อนข้างใช้ได้แหละแต่ว่าก็วันนี้ผลงานก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นสำหรับดาโลนะครับ ผลงานทีมก็ไม่ดีดาโลก็ให้5แล้วกันนะครับเนาะลิซันโดกับวารานนะครับลิซันโดให้ 4.5 นะครับวารานให้4นะครับ เนาะวารานด้วยความที่เจ็บด้วยก็เลยให้คะแนนน้อยกว่าลิซันโดนะครับส่วนลิซันโดวันนี้ก็ด้วยความที่เสียหลายลูกเนาะเกมรับก็ต้องรับผิดชอบนิดนึงนะครับอาจจะแบบไม่ได้มีจังหวะพลาดที่แบบพลาดแบบว่า แบบพลาดจริงๆแบบว่ายังไงอะพลาดส่วนบุคคลนะครับเหมือนแม็กวายเลยนะมันไม่มีจังหวะนั้นแต่ว่าก็วันนี้มันเละเกมรับเละมันก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะครับแม็กซิมิเน่วันนี้ ช่วงแรกมีจังหวะไปบล็อกอะไรมันอยู่นะช่วงแรกนี่มันนะแม็กซิมิเน่นะครับพอไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวนะครับแม็กซิมิเน่ว่าแม็กซิมิเน่ให้ 5.3 นะครับอีริกเซนวันนี้ให้ 5.5 นะครับก็ ถือว่า แบบเซตเกมไม่ค่อยได้อีริกเซนวันนี้เนาะเซตเกมไม่ค่อยได้เพราะว่าลูกเกมแมนยูสู้ไม่ได้แต่ว่าวันนี้ทำไป1 assist เนาะนะครับ assist ให้กับ แอนโทนีเนาะนะครับก็ถือว่านั่นแหละให้ 5.5 นะครับบรูโน่วันนี้ให้ 5 นะครับเหมือนไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันเนาะนะครับไม่ได้เห็นว่าทำอะไรนะครับใช่บรูโน่วันนี้เนาะแต่ว่าก็ คือเขาก็พยายามของเขาแล้วก็มีจังหวะที่แบบว่าไปโดนใบเหลืองที่แบบไปว่ากรรมการอันนี้ไม่ควรนะครับแต่ว่าก็ ยังสำคัญกับแมนยูเหมือนเดิมผมพูดแบบนี้ทุกนัดเนาะยังสำคัญเหมือนเดิมก็ยังแบบเป็นตัวที่แบบว่ายังไงอะเป็นตัว ที่ ชี้ขาดในเกมรุกอะนะครับก็ถือว่ายังแบบว่าสำคัญอยู่แต่นัดนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับเนาะแอนโทนีนะครับวันนี้เป็นวันที่แอนโทนีดีอยู่นะครับใช่เนาะก็ แอนโทนีเป็นคนที่ผมให้ 5.9 เลยอะนะครับคือแอนโทนียิงลูกนึงลูกนั้นสวยมากนะครับโอ้โหคือแบบเลี้ยงหลบแล้วปั่นเข้าไปสวยมากนะลูกนี้นะครับแล้วก็แอนโทนีเนี่ยคือ แบบว่าเลี้ยงบอลอะไรแบบเนี้ยแบบ ยังไงอะคือดูดีแล้วก็ดูมีความพยายามในวันนี้แล้วก็ดูแบบว่าโดดเด่นของแมนยูนะโดดเด่นสุดแล้วมั้งวันนี้นะครับใช่แล้วคือแอนโทนีอ่ะเป็นคนที่ผมเห็นสังเกตนะเวลารู้ว่าจังหวะนี้เลี้ยงไปไม่ผ่านได้เลยเขาจะไม่เลี้ยงคุณผู้ชมเขาจะแบบยึกยักยึกยักแล้วก็คืนแบบนี้นะครับแต่จังหวะไหนผ่านได้ก็ผ่านนะครับคือแบบว่าคือ skill แบบดีนะครับแล้วก็ เลือกช็อตการเล่นได้ดีผมคิดว่าแอนโทนีเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรดีนะครับใช่เนาะก็ถือว่าดีในวันนี้แต่ว่าก็นั่นแหละมันแบบอาจจะยากนิดนึงเนาะทำอะไรได้ยากนะครับใช่แล้วแต่วันนี้การเผชิญหน้ากับจาวกาเซโลก็ถือว่า ทำได้ใช้ได้อยู่นะแอนโทนีนะครับแต่ว่าเอาจริงมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเวลาเจอจาวกาเซโลพอช่วงท้ายเนี่ยนะครับเป็นเซอร์จิโอโกเมสมาแทนก็ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับแอนโทนีเนาะ ใช่แต่ก็ นั่นแหละนะครับ 5.9 นะครับเนาะซานโชวันนี้ให้ 5 นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะมีจังหวะนึงแบบโอ้โหคือใครไม่รู้เปิดอะบูโน่มั้งนะใช่ไม่รู้ยิงฉลับหรือว่าตั้งใจเปิดยังไงนะแต่ว่าคือหลุดไปแล้วอะแต่ซานโชจับบอลไม่อยู่นะครับคือแบบโล่งๆเลยนะครับใช่เนาะตอนนั้นเนาะนะครับก็นั่นแหละก็ให้ 5 นะครับแรชฟอร์ดวันนี้ให้ 4 นะครับโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแรชฟอร์ดวันนี้เนาะเอ้ยแรชฟอร์ดวันนี้ให้ 3.5 ดีกว่านะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแรชฟอร์ดวันนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับตัวสำรองที่ลงมานะครับลุคชอให้ 5 นะครับลงมาดูดีกว่ามาเลเซียอยู่นะเรื่องความนิ่งเรื่องความอะไรแล้วก็เติมเกมอะไรแบบนี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับลุคชอเนาะ ลินเดเลิฟนะครับลินเดเลิฟนี่ก็ลงมาแทนวารานเนาะก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับลินเดเลิฟให้ 5 นะครับใช่เนาะแต่ลงมาก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากนะแต่ก็นั่นแหละลินเดเลิฟให้ 5 นะครับ เนาะแล้วก็คาเซมิโร่นะครับคาเซมิโร่ลงมาก็มีจังหวะที่แบบไม่รู้ผมรู้สึกว่าคาเซมิโร่มาแล้วแบบความหนักของเขามันหายไปไหนไม่รู้นะความแบบที่เข้าเด็ดขาดเข้าบอลเด็ดขาดเลยนะมันแบบว่ายังต้องปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกอยู่สำหรับคาเซมิโร่เนาะนะครับใช่แต่ลงมาก็มีจังหวะที่พยายามจะยิงไกลอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่าดูแบบดูมีความพยายามแล้วก็มีความแบบเป็นนักเตะระดับโลกนะครับสำหรับคาเซมิโร่เนาะก็ให้ 5.5 แล้วกันนะครับเฟร็ดนะครับลงมาก็มีจังหวะไปยิง มีส่วนร่วมประตูที่ยิงติดเซฟแล้วก็มาเสียบซ้ำเข้าไปนะเฟร็ดก็ลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะนะครับผมก็ให้ 5.5 เท่าคาเซมิโร่นะครับเนาะแล้วก็คนสุดท้ายครับอองโตนี่มาเซียลงมายิง2นะครับอองโตนี่มาเซียผมให้ 6 เลยนะครับใช่เป็นคนเดียวที่ผ่านในวันนี้เนาะนะด้วยความที่ลงมาเป็นตัวสำรองด้วยเนาะนะครับแล้วยิงได้2อ่ะมันก็เลยแบบว่าครับให้ผ่านเลยนะครับ ใช่เนาะก็แต่ดูออกเลยว่าแบบมาซิยาวอันตรายมากนะลงมาที่แบบว่ามีความอันตรายแล้วก็ถ้าเขากลับมาฟิตเนี่ยนะครับก็ควรจะให้เป็นตัวจริงกองหน้าตัวจริงของเมนยูเลยเนาะนะครับคือแบบนะครับดีมาซิยาวเนี่ยของดีเลยนะครับใช่ก็อาจจะมาซิยาวร่างกองมาซิยาวร่างทองนะครับอาจจะกลับมาก็เป็นได้นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ เก็บความผิดพลาดจากนัดนี้นะครับแล้วก็เอาไปปรับปรุงในนัดถัดไปนะครับผมเนาะตอนนี้เมนยูเราก็อยู่ที่6นะครับใช่ก็แต่ว่าแข่งน้อยกว่าทีมอื่นๆนัดนึงนะครับ ใช่เนาะก็ถ้าเราชนะนะครับแต่ไบรตันมันก็แข่งน้อยกว่าเหมือนกันเนาะนะครับใช่ก็เอาเป็นว่าอยู่ที่6แล้วกันเนาะนะครับถ้าเราชนะนัดตกค้างได้มันก็จะมี15แต้มก็จะแซงไบรตันแต่ก็แข่งมากกว่า1นัดนั่นแหละแต่ก็ เอาว่าตอนนี้อยู่ที่6นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับเนาะนัดหน้าเป็นยูโรปาลีกนะครับเจอกับโอโมเนียนะครับผมทีมจากลีกไซปรัสนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับผมแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับ Global Perfection บริษัทจัดทัวร์ท่องเที่ยวจัดอบรมสัมมนาทีวีทั้งในและต่างประเทศก็สนใจกดลิงก์ได้ที่ใต้ description วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ